อู้ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม ติดแล้วติดแล้ว บอกคอใหญ่ครับผม เห็นไหมครับ บอกคอใหญ่เลยบุแล้วป๊าด ปัดโตปัดโต ตัวบอกใหญ่เลยครับพร้อมพี่น้องเอ้ย ครับผมต่อไปเขาที่เอาขึ้นมาเนาะครับ เขาในตาออกมาเลยเนาะครับผม นี่ครับ มาเบิ่งกันครับผม พูดแล้วป๊าดปลาคอใหญ่ เอาปักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปสิเบื้องหลังไม้ครับผม ครับ มาเบื้องกันครับอันนี้หลังนี้ก็ติดครับผม อันนี้กับปลาคอกันเนาะครับ นี่ซูมให้เบิ้ง ปลาคอครับผม เหยื่อเขียดครับบ่มีพลาด ปลาตัวเป็นตะสะอ่อนได้ปลาคอหลายๆครับพี่น้องต่อไปเขาที่ดึงขึ้นมานะครับ มาคนเดียวก็เลย จังซี่แหละดูแล้วครับเบื้องตัวมัน ปลา ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม ครับต่อไปเบื้องหลังต่อไปครับผม ครับสำหรับกลางคืนเขาก็มาเบิ่งกันเนาะครับว่ามันสิติดบ่ติด นี่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวดิซูมให้เบิ่งนะครับ นี่จะเป็นปลาช่อนนะครับผม ปลาช่อนครับผม กลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับ ต่อไปเขาสิดึงออกเลยนะครับผม วาย นี่ครับ ตัวแรกครับผมปลาช่อน นะครับ ไปเบื้องหลังต่อไปกันนะผม ครับ เห็นกบไปแล้ว ไม่จับมันได้บ่เนาะมันคือละหันหลังให้ปะนี่ ไปเบิ่งกันครับจับมันได้บ่โอ้ยไปแล้วไปแล้ว